สวัสดีครับพบกับช่อง Easy diy แล้วนะครับนะวันนี้นะครับมี ที่วางที่เก็บพวงกุญแจ นะครับที่เหน็บกุญแจเก็บกุญแจวาง กระจุกกระจิบกระเป๋าสตงกระเป๋าสตางค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะติดฝาผนังนะครับโดยติดกับกาวนะครับหรือใครจะยิงติดเอาเลยก็ได้นะครับนะถ้ายิงติดก็ใส่หูเพิ่มอีกสองอันนะครับนะเราไปชมวิธีการทำกันเลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะหวังว่าเป็นไอเดียดีๆนะครับไอเดียหนึ่งของใช้ใกล้ๆตัวนะครับกระจุกกระจิบนะครับนะวางได้ง่ายๆเลยนะครับนะก็กันลืมกันอะไรได้นะครับนะบางทีเราต้องการไอเดียแต่งบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับ รับชมได้เลยครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะก็ จะมีไม้ด้วยกันทั้งหมด ห้าชิ้น นะครับโดยที่ ชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะครับเท่ากันนะครับนะอยู่ที่ขนาดสามสิบเซนคูณ แปดจุดห้า นะครับกว้าง แปดจุดห้า เซนนะครับนะ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับสิบเซน นะครับ สิบเซนนะ กว้างก็ แปดจุดห้า เช่นกันนะครับชิ้นนี้นะครับ เจ็ดจุดห้า เซน นะครับยาว เจ็ดจุดห้า เซนนะครับกว้างก็ แปดจุดห้า นะครับนะชิ้นนี้ก็เท่ากันเลยครับนะ เสร็จแล้วตะขอ ไว้คล้องกุญแจนะครับมาเนี่ยจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับนะ หน้าตาเป็นกลมๆนี้นะครับนะแต่มาดัดนิดนึงดัดเพื่อให้เป็นที่คล้องกุญแจได้ นะครับ แล้วก็หูแขวน หูแขวนสองอันนะครับ นะครับแล้วก็อุปกรณ์พวกตะปูเกลียวพวกอะไรพวกนี้นะครับนะ นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็พระเอกเลยครับกาวร้อนครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับหาหน้าไม้ที่ ไม้ที่หน้าสวยๆหน่อยนะครับนะแล้วก็วางอย่างนี้ครับ ประมาณสามเซน นะครับสามเซนแล้วก็ติดกาวครับ แล้วรอให้กาวแห้งสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับเราก็ยิงตะปูเกลียวนะ เราก็ยิงตะปูเกลียวใส่ไปสักสองสามตัวนะครับนะเพื่อความแข็งแรงนะครับ ก็ติดกาวรอบๆเลยนะครับนะให้อยู่นะครับแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้มันเซ็ตตัวนะครับรูช่องว่างตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับนะรูช่องว่างตรงนี้นะครับ ให้เอา ขี้เลื่อยครับนะขี้เลื่อยใส่เข้าไปเลยครับ ก็หยอดกาวเสริมเข้าไปนะครับ พอเราเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราก็มาทาชะแลกกันนะครับ เป็นชะแลกสีใสนะครับ เอาละครับจากนั้นนะครับติดตั้งตัวแขวนนะครับ เราก็ไว้กลางๆหน่อยแล้วกัน นะครับเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับทำการติดตั้งนะครับนะโดยใช้กาวสองหน้านะครับหรือใครจะใช้ที่แขวนก็ได้นะเจาะฝาผนังนะครับแล้วแขวน นะครับ นะครับจากนั้นติดตั้งนะครับ แขวนกุญแจรถกุญแจบ้านนะครับ สำหรับท่านที่ชอบลืมกระเป๋าสตางค์ เหมาะสำหรับท่านที่ชอบลืมกระเป๋าสตางค์หรือโทรศัพท์มือถือนะครับนะก็จอดรถปุ๊บก็ไว้เลย นะครับนะ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ